โดนต้นเกมเยอะเพราะว่าตัวละครเราได้เปรียบนิดหน่อย เฮ้เฮ้สวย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 นี่ไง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 เพื่อนไปไงเพื่อนเอาดิครับผมยอมจ่ายนะครับผมยอมจ่ายนะครับ นี่ไงนี่ไงเอาแบบใครเข้าก่อนได้ก่อนนะ ตอนจบเกมคือรีห้องครับแล้วก็ใครเข้าก่อนได้ก่อนเลยแบบไปเลย ไปแค่ไปแค่ตีสองครับไปแค่ตีสอง เพราะว่าไปเยอะมันตีสามตีสี่มันเล่นยาก ว้า ว
Bye, have a great time.
<laughs> สวยโอเคเราต้องไปกันล่างครับต้องไปกันล่างโชคดีเกินหมดละเมื่อกี้ เนี่ยเนี่ยผมผมรู้อยู่แอปโซมันรออยู่ผมรอผมรอเข้าแอปโซอยู่ มันเหลือมันคนเขาเพิ่งเกิดอะได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยใครริววะ โอ้ยใครริวมัน timing ดีจัดเกินอันเนี้ยโคตรสวย เฮ้ยสวย สวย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  อ่ะทำไมได้ดังอ่ะ ปาชิงเออปาชิง เหงาเหงาต่อยอากาศรอไปก่อนแล้วกันนะไม่มีอะไรทำเลย อย่าอุ้ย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  หืมถ้าไม่จ่ายอีเจกเมื่อกี้โดนแน่ครับ โอเคเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเซราก่อนผมว่าเราต้องเข้าเซราก่อน โอเคโอ้ยอุ้ยสวยสวย สวยจริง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  สวยจริงเรียบร้อยเล่นท่าแต่ก็สวยอยู่ครับ ก็ซิล่า <laughs> ก็ซิล่าเลยเหรอเอาว่าเก็บสี่ครับผมสวยงามครับผมเยี่ยมครับ แหมพอสวยปั๊บ skill ว่าวเลย โอเคโหแรงแรงมากแรงมากจริง แรงมากจริง แรงมากจริงตอนเนี้ยโหแรงจริง ขอดังก่อนนะ สวย สวยโหเกินผมผมผมคิดว่าเขาเขาน่าจะคิดอย่างนั้นคือแบบเราแต้มเยอะเรากดดังไง อู้ อู้อู้อู้ อู้สวย โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ย เออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เอออย่างเดียวมันมันไม่ได้อะ เขาไม่เขาไม่ได้จ่าย damage เท่าไหร่เลยนะเกมเนี้ย จูเนเปอร์กูเยี่ยมมาก เอ้า <laughs> สวยไอ้เชี่ยโชคดีเฉย เค เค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  เคเคเคสวย เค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 สวยเก็บห้าไปเลยเป็นไงล่ะพลังของเก่งก้าไงโอ้ my god thank you very much ดีหนีคนแรกเลยกูบอกให้ เคเค เค เคเคเคสวยมาดิครับมาดิครับกูทำอะไรลงไปเนี่ย โอ้ทีมทีม ทีมโอ้โห ว้ายเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ใคร ว้าวทีมได้หมดเลยสุดยอดเอ้ยปาฏิหาริย์ว่ะ comeback is real โอ้ทุกคนผมไม่อยากจะเชื่อสายตาโอ้ลงล่างดีกว่าครับลงล่างดีกว่า คาจิยังไม่ขยับแต่ว่าอ๋อไม่ขยับแต่ว่ามีคนตี ไม่ทันแล้วล่ะคาจิไม่ทันแล้วล่ะ เฮ้ยไอ้ยี่เหลือเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อสายตา ว้าว
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ